สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับน้องมังกร แล้ววันนี้น้องมังกรจะมาเล่น map Blox Fruits นะครับ น้องมังกรก็จะมาลองฟาร์ม map นี้ดูนะครับทุกคน แล้วแล้วตอนนี้ผู้ติดตามถึงห้าร้อยแล้วนะครับทุกคน อืม ใครใครเข้ามาดูฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน
โอเคครับ
ไปเย้ยเวลา
แบบนี้ยังไม่เคยเล่นนะ กำลังจะมาลองฟาร์มดูนะคะ
เราน่าจะต้องตีตัวนี้ก่อน
รู้ได้ไงอ่ะ
เพราะเลือดมันน้อยกว่า
อื
ต่อยชกมวย
ม
เวลขึ้นมา
เราดูเวลตรงไหนอ่ะ
มันเวลขึ้นมาเยอะมาก
เท่าไหร่อ่ะ
ยิ้มสีเยอะ
ยี่สิบสี่ตีตัวเดียวเนี่ยนะ
เออมันเวอร์เกินนะมันเวอร์เกินเวลตันเวลตันเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้คือเล่นไปเรื่อยๆเราจะอัพอะไรดี
โอ้ ก่อนนี้มีบอสให้ตีไหม
ยังไม่มีครับ เราจะอัพ ดาบ แต่เราไม่มีดาบ
เอาแล้วแล้วแบบนี้มีผลให้สุ่มไหม
มี ราคาสามพัน
สามพันแล้วตอนนี้เรามีตังค์เท่าไหร่
สองพัน
เออ
มันราคาสามพันหรือมันไอ้นั้นก็ไม่รู้เลยมันราคาสามพันหรือต้องเวลสามพันก็ไม่รู้แต่น่าจะราคาสามพัน
อุ๊ย อุ๊ยมันตามเรามาอยู่นะใช่ไหมมอนอ่ะ
ใช่ สุขภาพสักสิบ
เอาเหรอนั่นคือสุขภาพอ๋อ เออมันคือสุขภาพ
เรามี เรามีตังพอซื้อดาบแล้ว แต่เราซื้อปุ๊บเราจะตุ้ย
ทำไมอ่ะ
แล้วเราก็จะได้ คันตนะ
คืออะไร
ดาบ
โอ้ดาบนี้ยาวมากนะเหมือน ไม่เสียบลูกชิ้นเลย
ตีทีเดียวตุย
<laughs> ว้าวดาบแรงจริง
เราไปตีมวนตัวที่สองดีกว่า
ในฟัน
เฮ้ยมันยังไม่ตาย <laughs> มันไม่ตาย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ แต่ที่รู้คืออัพสุขภาพเยอะๆดีกว่า
สุขภาพนี่มันเหมือนเลือดไหม
ใช่มันคือเลือด สุขภาพก็คือเลือด โอ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ตังเราเฮ้ยตังเพิ่มขึ้นมาเป็นสองหมื่นสองแล้วก่อน
เราส่งผลได้ไหม
อ่า ให้ได้ตังค์เยอะๆก่อน
โอ้ย ตัวนี้มันตียากอะหนูเจ็บ
เฮ้ยแต่มันฟันแค่ไม่กี่รอบมันก็ตายแล้วอ่ะ
แต่เราจะตายไม่ไม่เห็นตัวเราเกิด
เอาเหรอ
เราก็จะตายเนี่ยมัน
เอ้ยงั้นมังกรก็ต้องอัพไอ้นี่มั่งดีอะไรอ่ะ
สุขภาพ
เออต้องอัพเยอะๆป่ะ
โอ้ยตุย
โอ้ยทำไมอ่ะ
เดี๋ยวรีตัวเลือดจะได้เพิ่มแบบ
รวดเร็ว
รวดเร็ว
อือหือ มันเป็นสูตรโกงนะเนี่ย
สุดโกงโกงมากเลย นี่เนี่ยว่าตาย
เฮ้ยมังของเธอก็ลดเยอะเธอ
<laughs> ว่าตรงไหน
ไม่ใช่ไหมอีเหลืองเหลืองนั่นเหรอ
ไม่
หรือเขียวเขียว
เขียวเขียว
เอาเหรอแล้วเหลืองเหลืองนั่นคืออะไรอ่ะ
เลือด เลเวล เหลืองเหลืองก็คือการ up level ค่ะแม่
อือหือ
ถ้าอันนี้เต็มเลเวลจะขึ้น
เดี๋ยวนะตอนนี้เวลสองร้อยกว่า โอ้ยมันเป็น map ที่เวลขึ้นเร็วเวอร์มากทุกคน
ไม่เป็นไรครับ <laughs> เราก็เล่นต่อไปงั้นแหละ
เอ๊ะแต่ map นี้มันสนุกตรงไหนเนาะ
มันมีก็แม่ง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 ก็ลองดูหัวพวกนี้สิ
โอ้เกาะมันเยอะมากๆเราจะไล่ฟาร์มให้หมดทุกเกาะเลย เกาะนี้มีชื่อไหมเนี่ย
ใช่ มันมี
ไม่มี
มันมีชื่อบอก
น่าจะมีชื่อบอกสักหน่อยเนาะ
ใช่ เราจะไปเกาะใหม่กันแล้วนะครับ
แล้วเราจะได้สุ่มผลตรงไหน
ตรงนู่น จะให้หนูสุ่มได้ไหม
ลองไหมล่ะ
ลองนะล่ะ
สักผลหนึ่งดิ
ผลหนึ่ง มันใช้
ตรงไหนอ่ะ
น้อยว่ามันใช้สามพันเบลีมันสุ่มได้
อ่ะแล้วมังกรมี
ได้ผลควัน
ควัน อ้าวไม่คิดจะลองเอามาใช้บ้างหรือ
มันไม่ดีอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ผลอะไร
สายฟ้า
เอาจี้
จะเอาอะไรดีไหม
เอาก็เอาไปดิอุตส่าห์ฉุมมาได้อ่ะ
หนูเอาผลควันก่อนดีกว่า
โอ้
ผลกระจอกก่อนเราต้องทดลองทุกผล สิ
เป็นไงอู้
โอ้ควัน
วิ่งมาเต็มเลย
โอ้ยไอ้อันนี้ยี่พีคูณสองเลยฆ่ามันให้หมด
เอาเลยเอาเลยมังกรจุกจุกจุก
เอ้ยมันตียากมันตียากตายจะตาย
เฮ้ยเอาไปไป skill
ควัน
ควันตายไหมตายไหม
แตก
เฮ้ยมังกรบอกเลยว่า
ควันจงปรากฏ
อ่ะ
กินผลลัมเบอร์เข้าไป
ไอ้ผลเลยนะ
ลอง ผลลัมเบอร์
รัมเบิล อู้อุ้ยแต่แม่ว่าตะกี้แรงกว่านะ
สายฟ้า แต่ เบามาก
ก่อนมันตามมาแล้ว
เฮ้ย
มันตามมาแล้ว
เราไม่พอดี
กินดิ
กินดิรออะไรอะครับ เลือดไม่แม่ครับหนูขอกลับไป reset ก่อน
เร็ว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 เฮ้ยแต่มันบินตลกมากเลยอะ
ผลนี้ผลนี้เราไม่ต้องอัพเลือด
ทำไมอะ
เดี๋ยวไม่ก็รู้เอง
จริงดิมันคือผลอะไรอะ
หนูไม่บอก
เอ้า
เฉลยผลพริส
ผลพิษ
อือฮึ
มันดีกว่าผลทุกอันอื่นเหรอ
ก็ดีกว่าสี่แม่แม่ เขานิยมใช้ผลนี้ถ้าไม่ไม่เชื่อก็ดูแม่งดูเลือดนี่นะแม่งดูเลือดเราเลือดเรามีหนึ่งร้อยใช่ไหม
ก็จริง อ่าอ่า อ่าฮะ หนึ่งร้อยสิบ โอ้ ทำไมมันกลายเป็นตัวอะไร
แม่งแต่แม่งดู skill มันก่อนนะแม่งแม่งอย่าไปดูถูกนะนะ
อ่าอ่าอ่า
ทีเดียวตายนะ
โอ้
อยู่ใกล้อยู่ใกล้ๆมันก็โดนพิษตรงนี้ด้วยนะ
โห เฮ้ยตัวมันกลายเป็นตัวอะไรอ่ะ
เวนอม
มันเหมือนมีปีกมังกรแล้วก็ โอ้ แล้วเราต้องแปลงร่างเป็นตัวนี้ตลอดเลยเหรอ
อ่า ก็ไม่นะ เราจะไปสุ่มดาบกันไหม เราจะไปสุ่มดาบกันดีไหมอ่ะ
ลองดูสิ
อยู่กับสุ่มผล เราจะไปสุ่มดาบกันนะครับว่า
เสียตังค์เท่าไหร่
อืมมีโอถ้าถ้าถ้าจะเอาโอกาส drop ยี่สิบมันคือดาบโยรุมันถ้าจะเอาโอกาส drop ยี่สิบ อาใช้ตังหนึ่งหนึ่งแสนหรือเปล่า
นับให้ถูกเด้อ
หนึ่งล้านหรือเปล่าหน่วยสิบร้อยพัน
ล้านหนึ่ง
หมื่นแสนล้าน
ใช่ไหม
ล้านหนึ่งไม่มี อันนี้ห้าหมื่นไม่มี
อืม
หนึ่งพัน
หนึ่งพันมี
หนึ่งพันหนึ่งเปอร์เซ็นต์จะได้ไหมเนี่ย
โอ้ยไม่น่าได้อะก้อน เธอจะโชคดีขนาดนั้นเลยหรือ
ไม่รู้สุ่มไปรัวๆเดี๋ยวก็ได้เอง
โอ้โหลดไปหลายพันแล้วนะก่อน
ไม่เชื่อหนู
อ่าอ่าอ่าแต่มันแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไงหนูทำไมหนูไม่เก็บตังค์ให้ถึงห้าหมื่นแล้วก็หนูก็ไปสุ่มอ่ะมีโอกาสได้เยอะกว่าอีก
มันมีโอกาสได้ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ตังค์พวกนี้มันหาง่ายแต่ไปสุ่มอันห้าหมื่นก็ได้ มีตังค์พอ
ไม่มีอะดิ
เรามีสามแสน
ฮะ อ๋อสามแสนจริงด้วยเออแม่นึกว่าสามหมื่น เอาลองดิ
ไม่ได้โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ยเสียตังค์ฟรีๆเอ้ยมึงก่อน อืม
ไปสุ่มหนึ่งพันดีกว่าไม่ว่าเราจะได้ไหม ถ้าเราได้คือโชคดีมากเลยนะ ไม่ว่า
จะจะสุ่มจนตังค์หมดเลยไงแต่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะกรมันน้อยมากเลยนะ
ก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเร่ง ถ้าได้ปุ๊บมันจะตายไหม
อืม
ถ้าตายปุ๊บไม่เย่เลย
จะสุ่มจนหมดเลยปะล่ะ
สุ่มหมดตัวเลย
อ่ะลองดู
ตังหาง่ายจะตาย
เอออ่ะ
อืมกดสุ่มไม่ได้
ดูหนึ่งเปอร์เซ็นต์ดูดิคาดหวังกับหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกคนว่าจะได้ไหมจะมีโอกาสได้ไหม
หนูว่าไม่มีนะ
<laughs>
แต่
อ่ะอย่างน้อยก็ได้ลองจะได้รู้
ไม่ได้ ตังหมดตูด
เหรอ
ไม่ได้ ได้แล้ว ทุกคนเราได้ดาบหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ เป็นดาบโยรุนะครับทุกคน นี่โชว์มาเลย
ว้าสุดยอด
ดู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 แล้วดู skill นะ
อืม
แล้วดูอีก skill หนึ่ง
โอ้เดี๋ยวนะตังถึงเท่าไหร่นะกว่าจะได้ก่อน
เอาเหลือสี่หมื่นแปด
โอ้แต่มันสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ <laughs> เออขนาดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ยังได้อยู่เนาะมังกรสุดยอดมาก
พิส กดผลพิษไปตีกับบักกี้มันตายละไปกะ <laughs> ไปสี่โรอะไร เราไปจะไปตีตัวที่มีชื่อ ชื่อว่า ขาสเต็ตปรอเอฟ อันนี้คือเราจะอัพแต่ดาบนะครับ เพราะเรา เรา เราใช้ดาบที่มีชื่อว่า
ๆถือว่า
ว่า
ว่า
ดาบโยซารุ มีคำว่าสัตว์ด้วยนะ
คือเราใช้ skill ก็ได้ใช้ดาบก็ได้เหรอ
ใช่
โอ้เจ๋งอ่ะ
แต่มันจะไม่ค่อยเห็นนะแม่แต่มันก็จะโดน damage แม่งแม่งดู skill C มันนะ
ว้า
แม่งดู skill C มันนะ
ว อึดจุดจุดอุ้ยมันดูดเหรอ
นี่แม่งมันจะเป็นแบบเนี้ยฟันไปเรื่อยๆแบบเนี้ย
โอ
พิส้
อุ้ยถ้าได้ผลพิษนี่สุดยอดเลยนะทุกคน
อันนี้มีโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่เข้าใจ
หนูมันก็รู้เองมันได้ตังค์เยอะด้วยนะพวกเนี้ยเดี๋ยวหนูมาตีเราได้เวลเยอะเลย
<laughs> โอ้ ว้าวอยากรู้จังเลยว่า map นี้เวลตันที่เท่าไหร่เพื่อนๆใครรู้ฝากคอมเมนต์บอกน้องมังกรหน่อยนะครับ
นี่ไง ตืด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 ้ตืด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 เฮ้ยได้
โอ อะไร
ให้ดอกสีแดง
คือ
ไปขายได้ตังค์ตั้งสิบล้าน
ไปขายไหนอะ
ขายที่เกาะแรกไปไปไปรีบไปขายเดี๋ยวตายเอา
เออเร็วๆเร็วๆอู
พีชสามารถ้จมน้ำได้
อ๋อ ไหนขายตรงไหน
อ่ะ เกมเกมนี้ผลใครใช้ผลไม้ปีศาจก็ว่ายน้ำได้นี่ไงตังสิบล้าน
ว้าวแม่ว่าแบบนี้มันเวอร์
เรา
เวอร์มาก
เราจะไปซื้ออะไรดี
นั่นน่ะดิ
เราจะไปดูไอ้นี่นะคะว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับ
อันไหนครับ
อันนี้ครับ
โอ้อันนี้เมืองอะไรเนี่ย
เมืองของบักกี้ หนูจะไปดูอ่าคาตาโคริหน่อย
คืออะไรอ่ะ
คาตาโคริมันต้องใช้อะไรเนี่ยอ่ะอ๋อหนูต้องหานกโกดนะแม่หนูจะนกโกดมาจากไหนแล้วก็ตังค์ละ
อ๋อ ตังโคตรเยอะ
ใช้สองร้อย ใช้สองร้อยล้านไปแล้ว
ไปเถอะ
ไปเหอะ
เอ้ยแต่แม้ว่าฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้ละมั้งตังค์อะ map นี้ได้ตังค์โคตรเร็วอะ
ลองมาดูมีฮอกนี่นะใช้ดอกสีแดงแล้วดอกสีเงิน แล้วใช้ เฮ้ยเราหานี้ดีก่อนเราหานี้ดีไหมเราต้องหาดอกสีแดงกับดอกสีน้ำเงินไปไปหากัน
อะไร ไปเลย
ไปเลยเราจะได้ดาบโยรุเหมือนโซโลมัน
ว้าวแล้วไปหาที่ไหนอะ
นี่ที่เดิม
มันมันซ่อนอยู่เหรอหรือยังไง
ไม่อะมันมีโอกาสดอกไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกนี้จะดอกสีแดงไอ้พวกนั้นดอกสีน้ำเงิน
อ๋อ
ชิบชับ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  พิษ
ไอตัวนี้นี่มันเหมือน
ได้ได้ดอกสีแดงมาแล้ว
เอาได้เหรอไหนอะคะไม่ทันมอง
นี่ไง ออฟ
อ๋อ
ออฟสีแดงต่อไปก็ต้องเอาออฟสีน้ำเงินต่อ
ว้าว
ออฟสีน้ำเงินเอายากอยู่เพราะมีโอกาสแค่สามเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยถ้าไม่ไม่เชื่อมันก็ดู
อ๋อ
เนี่ยไอ้นั้นห้านี่สาม ตอนนี้เราก็จะรีบทำนะครับเพราะว่าเราสามารถทำได้แป๊บ
เดี๋ยวได้มาหรือยังดอกสีน้ำเงิน
ยังเลยได้ยากมาก
โห อะแล้ว แล้วจะได้ไหมอ่ะ
ยังไงก็ต้องได้
คือมันต้องฆ่าไปเรื่อยๆเหรอครับมันถึงจะได้หรือว่าไง
ข้ามไปเรื่อยๆมันมีโอกาสอยู่
อืม
ตอนนี้เราก็ จะไปเอ้ยตอนนี้เราก็จะตีพวกนี่ต่อนะคะเพราะเราจะเอา เอ่อ ออฟบุออฟสีน้ำเงินนะครับ เราก็จะตีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ได้เองนะ เฮ้ยได้แล้ว ได้ดอกสีน้ำเงินแล้ว
ว้าว
ไม่รู้ไหมว่า ถ้าจะทำโยรุแบบนั้นมันต้องใช้โยรุ ด้วย แล้วแต่เรามีไงนี่โยรุ ไอมีฮอกอยู่ไหนมีฮอก มีฮอกอยู่ไหน
ล่าล่าเอาไปทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันเป็นก็รู้เองมันดี
โอเค
ของมันดี เราก็จะมาลองดาบที่เราได้มาใหม่นะมันเขียนว่าทริปเปิล
โอ
โยรุ
้ triple แปลว่าอะไรรู้ไหม
รู้ดี
สาม
ทิป
ปาด
เธอ
ทุกคน <laughs> มันลิเกมากดูดิ โอ้ยมังกร
ดูนะมันสามารถปาดไปสามทางได้ด้วย แล้วก็จะ
ไหนลองยังไง
อย่างแรกดู skill แรกก่อน
ว้าย
ไปสามแฉก
อู้ ตายเลยเหรอ
แล้วดูการฟันปกติ
เออลองดีลองดี
ฟันปกติ
ฟันฟันไอ้ยชาเจ๋ง ไอ้ยา
แล้วดู skill อีก skill หนึ่ง skill อีก skill หนึ่งเป็น skill ที่ดี
ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวหนูทำให้ดู แม่งแม่งดูนะ
อ่ะ อ๋อเราอ๋อเราไปล่อมันมาก่อนแล้วก็ฆ่าทีเดียว
น้ำ น้ำพายุทอร์นาโด
โอ้โหสุดยอด
แม่งแม่งแม่งดูใหม่นะ แม่งเดี๋ยวหนูซูมไกลๆให้ดูนะ
อ่ะฮะ อู้
แตกสักฮะ
สุดยอดโอ้ยทุกคนแบบนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเวลขึ้นเร็วและตังก็ได้เยอะมากๆใครที่ชอบ เวลขึ้นเร็วๆหาเงินได้เยอะๆต้องมาเล่นแบบนี้ชื่อว่า
ล็อกฟุต
แมป
แล้วแล้วแล้วถ้าใครอยากสุ่มผลแล้วมาเล่นแบบนี้เลยนะครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้น้องมังกรต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะทุกคน
บ๊ายบาย